หนู2 เดือนตัวผู้
อัน นี้หนู 2 เดือนครับตัว
เอาไว้รอจำหน่าย
ทำพันธุ์เป็นตัวผู้นะครับผู้4 ตัว ได้2 เดือนแล้วเดือนหน้าก็ ออกศึกได้แล้ว
ลืมบ่ใจดอก
เดือนหน้า
อันนี้ตัวเมีย
เดี๋ยวดูตัวผู้ก่อนเดี๋ยว เดือนหน้าออกศึกได้แล้วเนี่ยจับผู้ได้แล้ว ตัวเมียครับ2 เดือนเท่ากันเดือนหน้าก็จับคู่ได้แล้วครับ ฟาร์มนี้ของ หนูนาพาโชคของนาย เขาชอบ1 ต่อ 2ตัวผู้1ตัวเมีย2เวลาเขา
ไม่เปลืองบ่อด้วย
1การผสม 100% ให้ 100% 2 4 6 8 9 ตัวครับ
นั้น
บางฟาร์มเขาก็1 ต่อ 1ครับแต่ฟาร์มนี้ถนัด2 ต่อ 1ครับ
มันไม่เปลืองบ่อด้วย ที่มันสำคัญอ่ะ
เขาบอก ที่สำคัญไม่เปลืองบ่อว่างั้น
ประหยัดบ่อ ถ้า1 ต่อ 1มันก็ให้ลูกดีอยู่แต่มันก็เปลืองบ่อ
ใช่ไหม ดีไปคนละอย่างครับคนละแบบ
นี่หมูนี่ตาว่า
ตัวผู้11 ตัว2 เดือนกว่าเนาะ
เนี่ยมัน
2 เดือนกว่า
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
เข้าปากนั่นปุ้งปังปุ้งปังแล้วก็ปูดปูดปูด
อันนี้เอามาตอนแรก5 ตัวนะครับผมแต่ตอนนี้
ตัวปูเขาใกล้ไม่ได้มันกัด
ตอนนี้นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนละ ที่สวยทั้งนั้นแล้วก็เชื่องครับเชื่องมากเลย
ใช่ไม่เชื่อต้องเปิดฝาบ่อไว้ ให้มันเห็นคน ตอนเราให้อาหาร
เวลาเองไปไหนเองเปิดดุมเลยไม่ต้องความกระโดดนอก
เชื่องมากเลยครับชอบ คนกลัวหนูต้องเลี้ยง ฟาร์มนี้นะครับ <laughs> ต้องมาฟาร์มนี้นะครับ
รอเขาคู่เถอะ
ตัวนี้ตัวเมียครับรอเข้าคู่ครับ ประมาณครึ่งเดือนเข้าคู่ได้แล้วครับ2 เดือนกว่าแล้วนะครับ มีแต่ตัวที่สวยทั้งนั้นเลยครับ
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้
จริงๆถูกล่างหนเลยด้วย
ของจริงเลยนี่โอ้ทุกคอกเลยครับเชื่องทุกคอกเลยครับเนี่ย
สองตัว ไม่ได้ตาเดี๋ยวหนูน่ะมันออกหลายเหลือเกินทำไม
11 ตัวครับโอ้โห
ลูกดก
ลูกดกมากเลย10 กว่าวันตัวโตแล้วครับผม ใครสนใจติดต่อได้นะครับ หนูนาพาโชคฟาร์มนาย ก็ฟาร์มหนูนาพาโชคแหละเจ้าของชื่อนาย
หนูนาพระโชคแล้วถูกหวยไปแล้วเนาะงวดแล้วมัน
ถูกหวยไปแล้วครับเจ้าของคาบ38 ถือข้างบนข้างล่างเลยแหละ
นะไม่ใช่ถูกครั้งเดียวล่างบนด้วย
แม่นบ่ ข้างล่างบนเลยแหละ โอ้นี่
เดี๋ยวเขาจะมาเคาะหัวอีก
ถ้าตอนเช้าผมมาวันนั้นผมถูกผมมาแต่ตอนเย็น นัดกันตอนเช้าวันนั้นออกไม่ได้มาโอ้ ซื้อแต่64 <laughs> กับ44
ได้ขายดอกไม้ถูกเทียนมาขอหน้า
หนูสวยมากครับพ่อนี่สวยสวยเชื่องด้วยครับ ถ้าไม่เชื่อมาดูได้ครับ